เรามา ซื้อผ่านผมแล้วก็คุณจะได้ ของแถมแบบสุดยอดแบบคือลือแน่นอน พิษไปลงไปครับอัดให้วางเลยแช็กครับผมเลยแช็กเรียบร้อยเฟิร์สบัตฮะทางด้าน จี พี เค ได้ไปเป็นการแก๊งฮะจากนั้นเซฟเนี่ยครับ ด้าน ดี เอ็ม ครับเฉือนไปฮะ
Radiant's courier has been killed. I know you wanted to kill it, Jex, but
Windows Activate ไว้ เดี๋ยวต้องเอาคีย์ Windows มาใส่ก่อน จับล็อกไปผมท่านผมฟอนไปฮะอันหนักท่านโอไซครับผม
Your silence all.
สเลนเปิดมาแล้วอ้อมมาข้างครับท่านโดของฝั่งโนวันฮะถอย เท่จริงๆเลย คุณดูดิ Activate Window go to setting to
ที สู้สู้ ค่ากาแฟครับยาวไปคืนนี้
activate window ฟอนไปดึงจับล็อกไว้ครับท่านอิเลียสแปะลงไปฮะ ปั่นหมุนกันมาต่ออีกทีครับผมทางด้านตัวของฝั่งไซอักเรียบร้อยฮะขอบคุณห้าร้อยดาวคุณจักรพันธ์และผมขอบคุณครับ ข้าวแฟร์ยาวๆไปคืนนี้ พิษไปลงมาย้ำต่อฮะทางฝั่งเซฟผมเอารันทอสครับผมปลดดีลิทใส่นั่นซูเมลมาฮะ เรียบร้อยผมสกอร์เป็น สี่ศูนย์ แล้วตอนนี้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้ my god สับคลีแตกใส่นั่นโดของปักโนวันออฟเลนเนี่ยผมเรียบร้อยไปแตกพ่ายผม เดี๋ยวต้องไปปรับใหม่ที เอารันเปิดมาผมแล้วก็ทอสย้ำต่อครับใส่เต็มเนี่ยโดของฝั่งปักเรียบร้อยคิลลิ่งสเปรย์ครับของนั่นเซฟเนี่ยฮะ
Look at Dire's bottom tower, Jax.
ตีด้านโดของชาวเวอร์ต่อไปฮะ
Dire structures are fortified.
เวิร์ดโปร ต่อยเข้าไปโอมิสแลนฟันยับเลยครับผมกรีท่อแตกกระจายเอพิเลปติกครับผมได้ไหมแม่หนึ่งเขียว ลงมาผมท่านสเวนนะด้านข้างนี้มีเซฟย้ำอยู่ครับ ด้านล่างนี้ก็มีครับผมเอารันเปิดไปทอสดีไปย้ำต่อครับใส่หนักจะเต็มที่ฟังฟังสเมล
Tower is
สเมลก็ผมเจอครับ ผิดเผาผลาญไปครับผมด้วยเรื่องของ จี พี เค ไวเปอร์นั่นเองคริสโนว่าดึงดืดไว้เซนไซยักไซยักโดนตีคึงยับต่อแล้วเบนฟูรี่ปั่นเข้าไปนี่หลังไซยักครับไซยักเรียบร้อยผมน้ำคิวนั่น จี พี เค สกอร์เป็นสิบต่อหนึ่งฮะ ไม่เลื่อนแล้วครับไซเบอร์พังไม่เลื่อนสิบแน่นอนทีมคอยดึงจับล็อกไว้ เซเลนเยอะก็ต่อครับผมสับอีกรอบผมอีเลียสต่อฮะทางด้านของฝั่งโซโล่ครับยังไงดีเอาวอลเลนทอนปลดปัดเข้ามาผมท่านโซโล่แตกพ่ายผมจมเนติ้งฮะ สิบเอ็ดต่อสองครับผมเข้าไปฮะ ฟอร์ดไปจับกลางกาบนชครามปาดไปไม่โดนฮะดึงย้อนกลับแล้วทุบถึงด้านของอีเลียสแต่ครับคนมันต้องใจนี่ครับลอตเอาทอส การเดียนเจอเปิดมาครับท่านโซโล่ครับบอดี้บล็อกนิดนึงครับดีเอ็มชครามแล้วก็ทิมเชดตามต่อด้วยเพาโนว่าสวนกันไปเหมือนกันแล้วแรมเซนวันไม่ได้ล่อซื้อใส่หรือเปล่าเซเลนเยอร์ลงต่อที่เราไทนี่ไทนี่เรียบร้อยได้เป็นเพิร์กลงไปใส่น้ำทิมซอนทิมซอนตายหัวเจอฮิวอาเจอร์โซโล่ครับ Purification นี่ครับสกอร์เป็นสิบสองต่อห้าครับตายไปสามตัวครับทางด้านเบรดโบ ไบเดนไทนี่แล้วก็นั่นทิมเบอร์ซอฮะ ไล่ตามมาอีพิเลปติก
Look at Dire's bottom.
ตามกันมาอย่างนี้ครับผมเอาร้านเปิดไป ทอดีกำลังมาแล้วฟอนไปครับแปะลงย้ำต่อเซนออมิไน ออมิไนถอยออกได้หรือเปล่าเอ่ยครับเจอพิษ ย้ำรัวๆและซ้ำครับโอมิแลนเข้าต่ออีกทีผมที่ลงฟาสโลเรียบร้อยไปฮะ
Tower has some radiant shape
อันลงกันมาโนวันเปิดมา ก็สเตนครับสับยับต่อฮะแรมเซส
Radiant's middle tower is under attack. Dire's top tower is under
ดิมเบอร์ซอผมทิวเชนปาดไปฮะ ด้านลงของฝั่งสโลครับฮิวฟื้นด้วยต่อทิวเชนยัดต่อเกมเอาร้านเปิดมาครับดีลีใส่นั่นปักปักไปแค่ล่างอะไรวิญญาณกับก้อนกลมๆและนี่ซื้อเกิดมาครับปักด้วยความเดือดดาลสเวนสตาร์และผมสับสแปนย้ำต่อที่จะกระโดดจะกระโดดเจอไซเลนแล้วก็จับข้อไปผมการเดียนเจ้าด้านหน้าก็ใส่จังหวะนี้ครับจัสเซอร์เลอร์ผมจัดการเรียบร้อยนั่นโปไปสองครับไทนี่ครับได้โอจักตายแล้วคิวอัดย้ำต่อคิวผมไม่เด่นไม่รอดผมแตกพ่ายไปฮะทริปเปิลคิวนั่นสเวนแรมเซส ซิกซิกซิก ได้ไซโคนมาเสร็จแล้วแล้วสปินเอิร์ธเหยียบลงเต็มข้อต่อพิษกัดทางด้านของฟาสเมลเรียบร้อยไปครับหน้าเป็นแน่บอลสเปนสตาร์ย้อยย้ำต่อเกียร์เซเดนไวเปอร์แล้วถอยกลับมาแรมเซส ได้ต่อทาวเวอร์เทียร์สองไม่ได้ผมเข้ามาครับทางด้านดีเอ็มเขายังจะไม่กลับแต่ว่าทางด้านของวันเดอร์โปก็แหลมครับนี่ยืนแช่ไม่อยู่ครับผมสับยับยับ
Radiant
ใส่หนักจัดเต็มเดวิดเพิร์กลงไปที่ด้านของวางไวเปอร์ จี บี เค เปิด บี เค บี แต่ก็แตกครับผมเรียบร้อยไปเจอแรมเซนฆ่าสับสแปนทิพุเชนมาไม่โดนต้นไม้ของท่านดีเอ็มครับไปกันโซ่แล้วนี่ก็ถอยกลับครับแรมเซน แชทบอทมาบ่อยมาก ธรรมดา อ่าดีมคอยจับเราไว้ที่ไทนี่ไทนี่สวนด้วยช็อตอวลานโดนไปครึ่งหลอดฮิวขึ้นมาต่อเกียวไฟฟิลิฟายฮิวขึ้นมาดีครับก็สเตนเปิดมาสับหลังนั่นเซฟครับ ยังไงดีครับทิวเชนป่านี่มันไปฮะ ด้านไวเปอร์ก็ยัดพิษแนวหลังมายับต่อครับผมฝั่งด้านของเซฟไปฮะและนี่ครับสเวนครับโดดดึงครับผมจนก็เซฟจะหมดแตกพ่ายไปเซนนวันก็เป็นเรื่องของผมแล้วได้แบ็กมานี่สับและโดยดีเอ็มแตกครับสเวนครับผมดาบควายชายคลั่ง ดาบควายชายคลั่ง คลั่งเหลือเกินครับผมแล้วก็โอมิสแลนสวนไปที่ทางฝั่งแรมเซสครับผมช่วยไปก่อนครับซายัก ด้านแรมเซสโผล่มาเจอครับผมการเดียนเจอช่วยไว้ต่อแต่เจอดาเมจเว้ยครับทอนอวลานครับเองนะอีพีเลปติกครับเบดฟูรีเป็นไปแล้วซายักก็กลิมเมอร์ครับผมแล้วก็วาร์ปถอยกลับไปได้ฮะ
Dire are scanning for enemies.
สโลว่าดึง ไปชิวการบอกเทนไว
Dire's top tower has some radiant shaped rock.
เปอร์ฮะ สตันโอ้โหสเวตกระแทกมาตรงนี้ก็ปาดไปสองครับผม ไมเดนครับและดีมคอยขึงไว้ครับไทนี่ด้วยฮะการเดียนเจอสวนมาพยายามยืนขึงไว้ก่อนครับทางด้าน จี พี เค จี พี เค นี่โดนสปินเอิร์ธเหยียบเข้าไปแบบเละเทะเลยครับจักรดอดก็เข้าไม่ได้ครับแตกสามก็ตอนนี้บนนั้นโปเจอซูเปอร์แมนครับผมกระแทกแล้วตามด้วยครับทีมคอยนั่นปากันเองครับข้อไปสามเมื่อกี้ ขึ้นมาอีพีเล็บติก แยกล่างเปิดผ่านไป เราเอาไปทอสดึงจับล็อกไว้แล้วก็นี่ก็เอาแลนเปิดมา บี เค บี เปิดสวนไปครับทีมคอยจับล็อกต่อทางด้านโอของฝั่งนี้เดมินิคเคิร์ฟดึงมาอีกทีครับ เปิดไปครับปีซิกฟิลครับเต็มข้อบอลซ้ายอยากตายครับแต่ซูเมลครับผมไล่หมดไปน้ำต่อโอมิสแลนไปครับผมเคลือบด้วยด้านของการที่เดงเชลแล้วก็เพาสว่าระเบิดยับยับอิเลียสไม่รอดผมเจอเวนนิ่งลิฟเจอได้ของโนวันสเวนก็พุ่งไปต่อเป็นฟูรี่หลบครับผมเจอสตอมแฮมเมอร์ของสเวนดิวิเชนกันเข้ามาใส่โคนขึ้นเสร็จแล้วบอยใส่นั่นของไทนี่ไทนี่เจอสปิดเอิร์ธแล้วก็โบกมาเน้นๆครับดับคิวซูเปอร์แมนชนเข้าหลังต่อเปิดโรตันออกไปสะท้อนคู่แต่ก็เจอวินลีฟครับสะท้อนคู่อีกครั้งผมด้วยนั่นไซโคนไม่สนใจแล้วก็เหยียบลงเต็มข้อผมสเมลจัดการนั่นทิมซอดีเอ็มตายไปฮะสตันซีซีเยอะจัดๆครับจัสเซอร์แล้วก็จังหวะโอมิสแลนของนั่นจะกระนอนเลยลงเข้ากลางตัวเขาเปิดเรื่องของการที่เชลได้ทันครับโกเชนมาสองพันสี่ฮะ เจอกันนอนฮะจะขึ้นเป็นทางด้านโลของเซปเตอร์ครับ มีซิลสแลดดีมคอยนี่ครับผมดีมคอยทะลุอีมูนครับโบกไม้โบกมือครับโชว์ความเก่าเกมหน่อย วางฮีลิ่งวอร์ดไว้ผมรอลิงก์หมดครับลิงก์มันนานเหลือเกิน แล้วก็มาแท็กทีมกันหน่อยฮะไซโคเซตอัพ อ๋อมีไนเข้ามาผมตัวเบียดครับสงครามตัวเบียดแล้วก็หนืดไว้เวนิ่งลิบย้ำต่อฮะสเวนครับพุ่งเข้ามาผมยังไงดีครับเดวิดเคิร์ฟหนืดกันไว้จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะแล้วก็เรียบร้อยไปครับอีพิเลปติกฮะ
Radiant's top tower.
เลสเลสเซอาการน่าจะมาเนี่ยครับ การปาดกันไว้ครับบีมคอยข้อมาสองผมสเวนพุ่งทะยานโลดไปผมแล้วก็เปิดโลตันออกสะท้อนสเวนสเวนก็ผมเปิดบีกบีมาแล้วสับผมพร้อมด้านโนของฝั่งบัตรรอนเรียบร้อยผมดับเบิลคิวครับแล้วก็พุ่งตีมาต่อใส่ตัวไวเปอร์ไวเปอร์ไงครับผมโดนสับหลังแตกไปฮะ จี พี เค ตาย เข้ามาไล่ต่อที่ ดี เอ็ม ครับบริเวณเฉือนผมโรตันออกครับเครื่องกันไว้แล้วก็สับย้ำๆผมดับเบิลคิวครับของโนวันฮะวิ่งย้อนลงมาโนวันสับย้ำๆกับแรมเซสแรมเซสตีทาวเวอร์แตกครับตรงกลางนี้ว่าไงครับผมซูเมล หมายว่าพาไปครับดิบลิกครับอีดิกแล้วก็ตีต่อใส่ด้านหลังของฝั่งทาวเวอร์ตรงกลางผมเกรดิ้งเกรดิ้งมาเกรดิ้งรอ เก็บมะม่วงกันซะหน่อยผมตีทาวเวอร์ดีซีบอกนะว่าวันเทิร์นครับ วันเทิร์นเอสแล้วโอมิสแลนใส่แล้วแซกใส่เรียบร้อยผมได้แบ็คไปเก้าสิบวิธีเป็นการล่อซื้อหรือเปล่าเลยวางได้อีพิลิครับเป็นฟูรี่ถอยสเวนครับเตมยาผมแม้ว่าจะไม่มีเรื่องตัวของฝั่งกอสเฟสนะผมพยายามไล่ครับดึงคลิปครับดึงดันกันมาก่อนครับแล้วก็ออินใส่ครับทางฝั่งสเปนก็เผาบ้านไปโอมิสแลนฟันเข้าเต็มหรือเปล่าเลยด้านตัวของปักผมก็ปีหลบกันนิดหนึ่งโอมิสแลนเข้าย้ำต่อผมสับสแปนย้ำมันไปผมใส่หนักครับที่ทางฝั่งสเปนสเปนเสียจีซอมลีโมทอ
Tower.
แล้วตอนนี้รอคือก็อยู่สเมลยังไงดีรอดึงออกมาผมมีเรื่องของ บี เค บี ในอีกสองวินาทีสเวนพุ่งทะยานผมเข้าเต็มหลังใส่ด้านโนของฝั่งที่กระดอนกริมเมอร์เคลื่อนไว้โนดีชั่นเอาร้านซ้อนผลเข้ามาใส่สเมลสเมลก็ผมก็สปีดเอาเดี๋ยวไปแล้วดูท่าไม่ดีครับจัสเซอร์เลอร์ก็ถอยกลับก่อนหรือเปล่าลอยไปโดนถูกจับล็อกไว้ที่ด้านของแรมเซลเซนเปิด บี เค บี ไปแล้วก็วาร์ปกลับไปได้ผมด้านตัวของฝั่งสโลก็กลับครับออมไม่ไง ฝั่งปักถอยแล้วฮะ อีลูซิออฟครับเก็บเข้ามาไม่ได้ของรูนเฮสนั่นเองครับโนวัน
As I go. Radiant's Ancient is in a spot of trouble.
ไล่มาแบบนี้ครับผม สับไปต่อเนี่ยครับผมทางด้านอีพิเลปติกออิน หรือเปล่าเอ่ยครับแต่เป็นแรมเซสผมกัดฟันตีบ้านครับผมแบบไม่สนใจผมจบกันง่ายๆอย่างเงี้ย เรียบร้อยไป ดัสเซอร์เรอร์หมดชนะไปในเกมแรกครับผมด้วยสกอร์ ยี่สิบเจ็ดต่อ ยี่สิบสามผมเรียกว่า เป็น comeback เล็กๆนะครับผม comeback เล็กๆที่ สร้างบาดแผลอันฉกรรจ์ครับให้กับทางด้านตัวของฝั่งทีม วีเตอร์โปรนะฮะ ยี่สิบเจ็ดต่อ ยี่สิบสามคือ สามสิบเก้านาทีตอนแรกในเวอร์โปรนี่คุมเกมได้อยู่หมัดเลยฮะเพราะว่า เอ่อเขาเนี่ยทำการบดขยี้ผมไล่ฆ่าผมบีบพื้นที่ฟาร์มของฝั่งสเวนเต็มที่นะผมแต่มันก็ยังไม่เพียงพอผมที่จะจัดการได้ลงอย่างรวดเร็วนะครับ